สวัสดีครับ นี่คือ FOJO Photo รายการที่โฟกับโจจะพาทุกคนมา take a photo ด้วยกันครับ
ก่อนรับชม ขอวานทุกคนกดปุ่ม subscribe ให้เราสองคนก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
นี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับทุกคน วันนี้โฟกับโจจะมาพาทุกคนไปดูวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆกันที่จุดชมวิวดอยปุยครับ
สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากเลย จะรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ได้หมดอะครับ เพราะที่นี่ห่างจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพียงไม่กี่กิโลเมตร คลิปนี้นะครับถ่ายทำประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา อากาศเย็นสบายมาก ต้นไม้เยอะแบบสุดๆ
ใช่แล้วครับ นอกจากเราสองคนวันนี้เรายังมีสาวน้อยโบแดง ต้นอ้อเพื่อนซีของโจมา take a photo ด้วยกันด้วย
มาถึงแล้วไม่รีรอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กินลมชมวิวแชะชิลกันได้เลย ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็น ผิวอมแดดมากๆ skin tone สวยเวอร์ นอกจาก skin tone จะเวอร์แล้ว วิวก็สวยเวอร์ไม่แพ้กัน มองไปก็อดกลั้นใจไม่ไหว อัพ story สักหน่อย
ข้างบนนี้นะครับ มีคุณพี่สุดน่ารัก เปิดร้านขายไส้กรอก มันเผา ไข่ปิ้งด้วยนะ กลิ่นถ่านอ่อนๆ บวกกับกลิ่นอาหารลอยมาเนี่ย ยั่วน้ำลายเรามากๆเลย ซื้อสิครับรออะไร
โห พี่โฟ มันอ้วนมากๆ ได้ feel แบบสุด
ใช่ ชิ้นหนึ่งเนี่ยแค่สิบบาท ยี่สิบบาทเองนะ แล้วก็หอมมากๆเลย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ในช่วงท้ายนี้ โฟกับโจขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ฝุ่น พี เอ็ม เริ่มมาแล้ว การขึ้นมาบนนี้หลังจากนี้คงไม่เหมาะมากเท่าไหร่ แต่ถ้าฝุ่นหายแล้ว อย่าลืมแวะขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
บาย